โดนแล้วศาลอาญาอนุมัติหมายจับบังแจ็คจากกรณีแม่แตงโมได้ส่งโทรศัพท์ของแตงโมให้บังแจ็คและบังแจ็คได้มีการนำภาพต่างๆออกมาโพสต์ผ่านเพจ Happy Melon Official โดยได้โพสต์ภาพคลิปเสียงต่างๆที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ล่าสุดศาลอาญามีนบุรีอนุมัติหมายจับนายซาคาเนียราชาไฮเดอร์หรือบังแจ็คในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์สืบเนื่องจากนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติกได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อให้สืบสวนดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์รูปภาพตนเองในเฟซบุ๊กที่อ้างว่าเป็นนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์หรือแตงโมขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ